เด็กๆคะ คลิปนี้เรามาวาดน้องทองม้วนสาวน้อยในชุดไทยสวยๆกันบ้างดีกว่านะคะ
วาดรูปเล่น Easy drawing
อย่ามาเออ
Let's go.
เรามาเริ่มจากการวาดหน้าเป็นรูปตัว ยู แต่ว่าเว้นพื้นที่ค้างไว้นิดนึงก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำให้เด็กๆวาดรูปหน้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ ต่อไปเราก็มาวาดตาเป็นรูปวงรีทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็วาดปากรูปตัว ยู ค่ะ คลิปนี้ป้าขวัญจะเพิ่มเปลือกตาแล้วก็ขนตาให้น้องดูน่ารักขึ้นนะคะ จากนั้นก็วาดคิ้วค่ะ วาดปอยผมด้านข้างใบหูให้น้องทั้งสองข้างเลยนะคะ จากปอยผมด้านข้างนะคะ ต่ำลงมาจากดวงตานิดนึง เราจะใส่ต่างหูให้น้องเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีกนะคะ จากนั้นก็วาดหูค่ะ วาดผมด้านข้างขมับก่อนนะคะ เพื่อสร้างแนวของผมค่ะ แล้ววาดผมด้านหน้าเป็นรูปม้วนๆ นี่ล่ะค่ะ เป็นที่มาของชื่อน้องทองม้วนในคลิปนี้นี่เอง ขั้นตอนต่อไปเรามาวาดเครื่องประดับผมเป็นรูปดอกไม้กันค่ะ เด็กๆจะวาดเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรูปดาวหรือรูปหัวใจก็ได้ค่ะ โอเค ต่อไปก็มาวาดผมนะคะ วาดที่รัดผมค่ะ แล้วก็วาดมวยผมด้านบนแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็มาวาดลำตัวกันต่อเลยจ้า เริ่มจากการวาดคอก่อนเลยนะคะ วาดแนวของไหล่และแขนลาดลงมาทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะ วาดหัวเข็มขัดให้เป็นรูปดอกไม้ แล้วก็วาดเข็มขัดให้เป็นรูปยาวๆเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ วาดผ้าสบายเฉียงเปิดไหล่ด้านข้างแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็วาดชายผ้าถุงที่เอว แล้วก็วาดจีบหน้านางตรงลงมาเป็นสองเส้นจากกึ่งกลางตัวแบบนี้นะคะ วาดด้านข้างของผ้าถุงทั้งสองข้าง จากนั้นก็วาดชายของผ้าถุงค่ะ อย่าลืมวาดรองเท้าให้น้องด้วยนะคะ เนื่องจากว่าน้องทองม้วนของเราเขาอยากจะโชว์ชายสบายสวยๆนะคะ ดังนั้นป้าขวัญจะวาดให้แขนของน้องยื่นออกมาจับชายสบายแบบนี้นะ เพื่อความน่ารักของชุดของเรานะคะป้าขวัญก็จะให้น้องจับผ้าสบายออกมาเป็นสองชั้นแบบตามในคลิปนี้เลยนะคะ ใกล้จะเสร็จกันแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาวาดแขนอีกข้างกันดีกว่า มืออีกข้างเราจะวาดแบบงอข้อศอกแล้วแบมือผายออกไปด้านข้างนะคะ แล้วก็เพิ่มสร้อยคอเป็นรูปดอกไม้สักหนึ่งดอก เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปป้าขวัญจะเปลี่ยนหัวปากกานะคะ เป็นหัวปากกาที่เล็กลง อ๋อ ลืมบอกไป อ่า คลิปนี้ป้าขวัญใช้ปากกาของเซตเลอร์นะคะ เบอร์ ศูนย์จุดห้า แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วนะ เพื่อที่จะวาดรายละเอียดด้านในของชุดนะคะ อ่า รูปของเราก็จะได้ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ พอถึงตรงนี้แล้วเด็กๆอย่าเพิ่งปิดคลิปหนีกันไปไหนนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนการระบายสีป้าขวัญมีเทคนิคการใช้ปากกาเจลขาวนะคะ แล้วก็สีไม้มาช่วยทำลวดลายบนผ้า ให้ดูน่าสนใจขึ้นอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าเพิ่งปิดคลิปหนีกันไปไหนซะก่อนนะจ๊ะ ส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าปากกานะคะ เดี๋ยวป้าขวัญจะทิ้งลิงก์หรือว่าพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นะคะ ให้เด็กๆเข้าไปดูกันได้นะ และในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะป้าขวัญน่ะจะมาสอนเด็กๆให้วาดสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทยแล้วก็ความเป็นไทยของเราให้มากๆขึ้นด้วยนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ อ่าแล้วอย่าลืมกดถูกใจให้กันด้วยนะป้าขวัญจะได้มีแรงแล้วก็มีกำลังใจมาสอนให้เด็กๆวาดรูปน่ารักน่ารักกันเยอะๆเลยนะ ไปค่ะ ไประบายสีกันเพลินๆกับป้าขวัญกันดีกว่า ต่อจากน้องทองม้วน คลิปต่อไปจะเป็นน้องทองเอกนะคะ ซึ่งน้องทองเอกจะมีหน้าตาเป็นยังไงนั้น เด็กๆต้องติดตามกันเอาเองนะ คลิปนี้ป้าขวัญไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ